วันที่สอง นะครับวันที่สองมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ใดกำลังลมลงโครงการอยู่ในมาร่วมพิธี ยกรูปเหมือน รูปยืนองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่เพราะว่าองค์นี้ใหญ่ที่สุดในโลก รูปเหมือนหลวงปู่มหาศิลาที่ยืน แต่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกจะยกวันที่สอง วันที่สองมีนาแล้วก็วันที่สิบสามมีนา เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงนี่ก็ติดตามได้ที่เพจธรรมอุทยาน หลวงปู่มหาศิลาสิทธิโท
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวครับ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผมเดินทางมาที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทบ้านแกเปะตำบลเชียงเครืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับท่านผู้ชม ผมก็ได้จอดรถอยู่ฝั่งทางนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ช่วงที่ผมมาจอดรถผมก็มองเห็นป้ายป้ายหนึ่ง นี่ท่านผู้ชม ที่สวยมากนะครับเนี่ยเขาประกาศขาย อยู่ติดกับธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทเลยนะครับนี่ นี่ อยู่ติดเลยนะครับนี่ฝั่งทางโน้นก็จะเป็นรูปเหมือนองค์นั่งองค์ใหญ่ของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับกำลังปรับปรุงอยู่นะครับท่านผู้ชม นะครับกำลังปรับปรุง ก็ จะเปลี่ยนเป็นสีทองนะครับ อีกไม่นานก็จะเสร็จนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะพาดู ป้าย ประกาศขายที่ดินนะครับเนี่ยครับ ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่สิบไร่สามงานสนใจติดต่อนะครับเบอร์โทรนะครับเนี่ยถ้าใครอยากจะ มาซื้อไว้เป็นเจ้าของนะครับได้อยู่ใกล้หลวงปู่ศิลาสิริจันโทด้วยนะครับนี่เป็นทุ่งนาเนี่ยนะครับเนี่ยยาวไปจนนู้นเลยติด กับสระวัดเลยนะครับที่เห็น อ่า เป็น ท่อประปานะครับใหญ่นะครับอยู่ตรงสีส้มๆครับนั่นแหละครับอันนั้นจะเป็นที่ของธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ นะครับ ยาวไปนู่นเลยท่านผู้ชมสวยงามใครอยากได้ก็โทรติดต่อมาถามได้นะครับว่าราคาเท่าไหร่ครับ พอดีว่าผมจอดรถแล้วเห็นพอดีเลยเห็นที่สวยเผื่อว่า เอฟ ซี หลายๆท่านอยากจะได้เป็นเจ้าของหรืออยากจะได้มาอยู่ใกล้ๆกับหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศ ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทในวันนี้นะครับท่านผู้ชม ก็จะโล่งๆหน่อยนะครับช่วงนี้ นี่ครับ ด้านหน้าก็จะเป็น เงียบๆหน่อยนะครับท่านผู้ชม รถราที่จอดบริเวณนี้ก็ห้ามจอดนะครับ ร้านค้าต่างๆก็มารอบนี้ไม่เห็นเลยนะครับ แผงลอตเตอรี่ก็ไม่มี นะท่านผู้ชม นี่ อันนี้คือด้านหน้านะครับ นี่ ประตูสอง นะครับ อันนั้นรูปเหมือนหลวงปู่องค์ยืนนะครับ ก็กำลัง สร้างฐานยังไม่เสร็จนะครับนะครับ ที่อยู่ด้านใน ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นศูนย์อาหาร แล้วก็ของฝากนะครับ ก็มีรถจอดอยู่ เจ็ดแปดคันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูด้านในนะครับ มีรถตำรวจเข้าไป ท่านผู้ชมรถตำรวจเข้าไปด้านใน ไม่รู้ว่าวันนี้มีบุคคลสำคัญ ที่ไหนมา หรือเปล่านะครับ ผมเองก็ไม่ทราบ เพราะว่าการที่ผมมานี่ก็ไม่ได้รู้กำหนดการ ไม่รู้ตารางกิจนิมนต์ของหลวงปู่ด้วยนะครับ ผมก็มา ดูสถานการณ์ เพราะว่า มี เอฟ ซี หลายๆคนถามหาว่าเมื่อไหร่จะ ไปธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทบ้างอย่างเงี้ยครับ ก็วันนี้ก็เลย ถือโอกาสมาดู โอ้นี่แผงลอตเตอรี่ยังเห็นอยู่ นี่ครับหนึ่งสองประมาณสิบกว่าคน นั่งเรียงอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ก็ปล่อยนกครับ นี่นะครับ ประตูเข้าธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ ด้านในก็มีรถจอดอยู่นะท่านผู้ชม รถจอดอยู่ประมาณ หกคันเจ็ดคันนี่แหละครับท่านผู้ชม อยู่ตรง ลาน พญาสุวรรณนาคราชครับ แล้วก็ ท้าวเวสสุวรรณครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในนะท่านผู้ชมว่ามีอะไรหรือเปล่า ตอนนี้ผมเข้ามาด้านในแล้วนะครับท่านผู้ชม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีบุคคลสำคัญท่านใดมา เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เห็นคนถ่ายรูปกันเยอะแยะเลย
ดอกจาน ดอกจานประหารใจหรือไม่อันนี้ไม่ใช่นะครับดอกจานพุทธคุณ ถวายแด่องค์สังโฆเจ้าพระมหาเถระองค์หลวงปู่นะครับ อำเภอดอนจานขึ้นชื่อเรื่องดอกจานทุกปีแปดสิบสี่ต้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระพันปีหลวง ปีนี้ออกแล้วประมาณสามสิบกว่าต้น เมตตาบารมี ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นพระราชาคณะ มีราชจินดานามพระศรีปริยัติธาดา เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ เป็นรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยหลวงปู่บรรทิตนี่อายุสามสิบห้าล้าน บริษัทนั้นแล้วเนี่ยรุ่นนี้รุ่นปลดหนี้ครับหลวงพ่อ แต่ทิศนี่มหาลัยครับหลวงพ่อ กำลังหาทุนทรัพย์เพราะว่าการบริหารจัดการคณะสงฆ์เนี่ยหลวงพ่อเจ้าคุณธรรม พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิราจารย์ในปริญญาธรรมแบบประโยชน์หลวงปู่บนสอบประโยคเก้าครับปีนี้ <laughs> ในหลวงมี พระราชวินิจฉัยทรงอนุญาตให้ พระราชาคณะ อนุญาตสอบบาลีได้ หลวงพ่อเจ้าคุณสุชาติว่างเว้นมานาน หลวงพ่อเจ้าคุณสุชาติที่ว่างเว้นมานานตั้งแต่เป็น พระจิตติสารเมธีไม่ได้สอบสักที จนถึงปัจจุบันนี้หลวงพ่อในหลวงอนุญาตก็ทรง มีพระบรมราชานุญาตอนุญาตให้พระราชาคณะ ได้ สอบ ปริญญาธรรมได้ หลวงพ่อก็เลยได้สอบ
นั้นเหมือนพระครูที่ อยู่ที่บ้านคำพลทองเลยนะครับ นั่นนะครับกำลังเข้ากราบนมัสการหลวงปู่ศิลาสิริจันโทอยู่นะครับ
ครับวันนี้นะครับเมื่อคณะสงฆ์ได้ เสร็จศาสนกิจของคณะสงฆ์แล้วก็จะได้เรียนเชิญ
ผมมองไม่ชัดนะครับ เพราะว่าผมอยู่ไกลแล้วก็ซูมเอา
นะครับทาง แม่ทัพภาคที่สองโดยการนำของท่านพลโทบุญสิงห์ลากกลาง ตลอดทั้งคณะศิษยานุศิษย์ที่มานั่งรอกันที่เบื้องหน้าได้เข้ากราบนมัสการองค์หลวงปู่นะครับเป็นวาระสืบต่อไปนะครับ บัดนี้นะครับ จาก แม่ทัพภาคที่สองนะครับก็เรียนเชิญคุณเกิดนครสวรรค์นะครับผู้แสดงงานท่านพระครูสังฆรักษ์เกียรติดวงจิตสโร ผู้สร้างนะครับ ครับเรียนเชิญ นะครับผู้ปณีประนอมจากศาลจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับคุณธิดารัตน์ สารสินนะครับ หลวงปู่ก็ เมตตาพวกเราทุกคนนะครับ ผู้ที่มาถึงได้เห็นได้เห็นเป็นบุญตา ได้ภาวนาเจรจาอธิษฐานจิตได้เป็นบุญตา ได้อุปถัมภ์อุปทานถวายปัจจัยเรียกว่าเป็นบุญใจ เป็นอริยทรัพย์ แต่เราท่านทั้งหลายได้มาถึงธรรมอุทยานแห่งนี้ก็เป็นสิริมงคลแก่เราท่านทุกคนที่มาถึงอย่างมณฑลพิธี ให้หลวงปู่ได้เห็นศิษยานุศิษย์เห็นศิษยาทั้งหลายที่มากราบไหว้ทุกๆวันหลวงปู่ก็เมตตาอย่างนี้ทุกวัน เว้นแต่ว่าวันที่ หลวงปู่มีศาสนกิจเท่านั้นหลวงปู่จึง ไม่ได้ ไม่ได้ ออกมารับญาติโยม แต่ความจริงแล้วนั้นหลวงปู่นี่อยากจะออกมาให้ญาติโยมได้เห็นทุกทุกอย่าง นะครับสมัยก่อนเดี๋ยวหลวงปู่เนี่ยนั่งรับแขกพูดคุยทีละคนทีละคนทีละ แต่ในปัจจุบันนี้หลวงปู่ แปดสิบ แปดสิบปี เป็นพระราชาคณะวงศ์วิริศวงศ์วิจิตรเป็นพุทธคุณหลวงปู่รับรู้ได้ วันที่สอง นะครับวันที่สองมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ใดกำลังลมลงโครงการอยู่เนี่ยมาร่วมพิธี ยกรูปเหมือน รูปยืนองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่เพราะว่าองค์นี้ใหญ่ที่สุดในโลก รูปเหมือนหลวงปู่มหาศิลาที่ยืน แต่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกจะยกวันที่สอง วันที่สองมีนาแล้วก็วันที่สิบสามมีนา เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงนี่ก็ติดตามได้ที่เพจธรรมอุทยาน หลวงปู่มหาศิลาสิทธโธ